ปากแดงมาแล้วนะครับไม่ใช่คางดำนะครับเอ้ยเอ้ยสองตัวสองตัวมาอีกแล้ว เจอแล้วเอ้ย ปากแดงปากแดงเลยยายน้อยปากแดง สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้มาหลุนเสียนยอ อยู่ของไผ่ครับสิเป็นยังไงสิหมานประมาณ น้ำลงครับแต่ว่าน้ำ ขึ้นมาน้ำซานนี่แหละครับยกน้ำซานหอดของดอกหมานบ่หมานเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาสามเส้นครับมื่อนี้ ยายหน่อยยายลา เป็นจุ คอเลย คอเด้อคอเด้อเป็นโดเด้อ คอเด้อประเดิมประเดิมครับช่อนครับช่อนครับ ช่อนครับช่อนครับ โมเมนโดแล้วครับ เดิมแล้วปลาช่อน เดิมปลาช่อนแล้วครับ อันนาอันนา ยอแรกครับยายน้อยปนินปนินปนิน ว่าปนินยกขึ้นมาอยู่สารไปสิละปนิน หนีนำคุณ ประเดิมละยายลากับประเดิมปนินสองโตแล้ว ลุ้นไปเรื่อยๆครับมันเป็นยังไง ถ้าจะโดดเต้นโด่งมาบัน ประมาณปนินแล้วเหรอ ตัวที่สองเหรอ ตัวงามจังด้วย5 ตัวโล5 ตัวโล ยินตัวสวยๆ ท่านอ่ะเอ้ยหน่อย มานปนินเนี่ย ปนินแบบมีล้ามมากเลยอ่ะออกซ้ำได้หน่อยอยู่ตื้นๆ ถึกปนินใหญ่เลยครับยายน้อย ยายน้อยเหมือนปนินใหญ่อีกแล้วครับ มันอยู่ตื้นๆนี่ละปนิน มันอยู่เลือกดอกเลย หนีน้ำ หมายเลขได้ปลาคอใหญ่ครับ
โอ้ โลหนึ่งแล้ว
ก็ได้เป็นโลแล้ว
นี่ก็ได้โลหนึ่งอยู่
ให้กระโลแล้วยายน้อยก็ได้ปลานินได้เป็นโลแล้วไป นี่โตงามเลยครับ นี่ละก็ได้โลเฮือนละ โอ้ได้โลนึง
ได้อยู่แล้วครึ่งโล
โลนึงผู้ไหนข้างไหน
ตัวงามดีอยู่เนาะปานนี้ก็ได้
เปลี่ยนขยับเข้าไปทางไหนจังน้อยครับ
น่าถึง
มันถือทาง เปลี่ยนหมายใหญ่ทางมาบนน้ำไหลครับ จุดน้ำลง ขึ้นต่อหมายสอง จับปลาตะเพียนหน่อยเนี่ยแหละครับ เป็นยังไง น้ำมันอยู่ปลายครับ เพราะว่าน้ำขึ้นเมื่อนี้น้ำ ยุบน้ำลดลงหน่อย โอ้โดดออกไปแล้ว เพี้ยนเลย โดดสูงเลย
หัวแข็ง
ปลากระบอกครับขาหัวแข็ง ต้อนหลุดซ้ำเอ้ยตัวใหญ่ซ้ำนะ ไม่ได้พอไม่ได้พอตกน้ำแล้ว หลุดปลากระมัง ขาหัวแข็งครับปลากระบอก อันเดียวกันหัวแข็งกับกระบอกครับ เพิ่นบ่คือกัน แต่ว่า ดินโลมครับ โคน ดินโลมครับ ฟัง กำมังครับกำมัง ห่างๆครับปลา โดนๆมาปลากระมัง มันตะเพียนหน่อยครับ ลงแล้ว30ครับมันเนี่ย กันพลาด เอ๊บเอ๊บอุ้ย มาแล้วตะเพียนตะเพียน โอ้ปลาขาวมันแข็ง ตะเพียน ยนกับปลา กระบอกใหญ่ บอกกับตัวใหญ่ครับ มาแต่ เมื่อวานครับนอนคืนกัน ยังบ่ทันกลับอยู่ ได้หลายกันอยู่ครับ ปลา ซุ่มนอนคืน เมื่อวานนี่ ยังปลากระมังเลย
ฮะ เป็นยัง
แต่เมื่อวานครับ เอาไปไว้หลายรอบแล้วล่ะครับวันนี้รอบเป็นรอบเช้า นอนคืนเบิดคืนแล้วครับเทียนย้อใจสู้ สูนแห้งแท้ ปลายัง มังไป โอ้บังมุมกล้องพอดี บังมุมกล้องพอดีเพี้ยน เพี้ยนหนึ่งก็มังเยอะ มังหน่อยเก็บครับ เก็บเบิดละเอ็ดปลา อยากมาถึง กำมังกำมัง เกาะเพงข้างใต้ โอ้หอยมันไข่เอาเบิดแล้วท้องแดงเบิดแล้ว ปลา จะได้ไหม
ทันบ่
เกาะเพง คีบหลังอย่าลงน้ำลงน้ำแล้วหลุด
เอาก็ถึงนี่เลย
ได้บ่
ทันดอก
ลงน้ำแล้วบ่มีเหลือแล้ว หลุดได้เท่านั้น เห็นขุนครับกลับละมาตั้งแต่เมื่อวานนอนคืน ได้หลายอยู่ นี่น่าจะเป็นช่วงเช้า เมื่อวานนี้นะครับถือปลาหลายมีเงียบน้ำมันยุบละ ลุ้นกันต่อไปครับมื้อนี้เป็นยังไง ปลากระมังหน่อย กระมังหน่อยสองตัว กระมังหน่อยก็เก็บครับ น้องก็วัดดวงไปเรื่อยๆนะครับแต่ละมือรู้จิมานบ่มาน ยากครับพ่อปลาฝูง ปลายังเก็บไปแล้วครับให้แต่มาพอให้แต่เขาหย่อ ตะเพียนถึงกระมังหน่อยจุด กระมังเพชรปลา ถึงปลาเย่บอนเถอะ หมดต่อเพละ บอนดูละ บอนละที่เราตุนลูกต่อคือ มังกำมัง นี่แต่กำมังหน่อย ตอกกระแป๊ก ที่แนวเดียวแท้มีกำมังน้อยแท้ ว่าก็ได้ โอ้ ออกขึ้นได้ น้ำมันลึกหมอเลยยกพ้น หลุดตับ พันยอ มังน้อยหลาย มังน้อยก็เก็บ กลับมาน้ำนิ่งเหมือนเก่าแล้วครับน้ำไหลว่างันโลมไหล ติดขี้ตม ปลาก็มีแต่ปลากระมังน้อย เวลากับยายน้อยขึ้นมา ถึงก็ได้ปลานิลหลายตัวแล้วผมว่า มาลุ้นกัน มันน้ำยู่นี่ละ ยายน้อย
จะได้
ใส่หาขีดด้วยนะ2 ตัวโลด้วยนะ
พอแล้วโอ้เมียนี่ยังบ่
2 ตัวโล2 ตัวโล ปลานิลงามๆเลยครับ อยู่น้ำตื้น นี่ กำมังหลายหลีเฮ้มาฮอดพี่ยังมีแต่กำมังอยู่
โยดังนี้ไม่ต้องการอะไร
แล้วครับปลานิลมาแล้ว น้ำตื้นน้ำตื้นครับ ปลานิลน้ำตื้น น้ำ มาอีกแล้วกำมังหนึ่งตัว
เก็บอย่างเดียว
มาอีกแล้วหนึ่งตัวครับ นิลปลานิล เก็บปลานิลบาทละตัวยังดีกว่าปลากระมังครับ น้ำตื้น น้ำดันขึ้น ขึ้น ขึ้น นั่นเอ้ยหมานจะเหยหน่อย อีกแล้วปลานิล
ละมั่ง
หมานไงหน่อย โอ้ยละเต้นดงๆเลย ออกซ้ำแต่ ตะเพียน โซตายเลยตะเพียนนะ จดจัดจดจัดเลยตะเพียนน้ำตื้น มาแล้วมาแล้วปากแดง ปากแดงมาแล้วนะครับไม่ใช่คางดำนะครับ ปากแดงปากแดง มาแล้ว เฮ้ย มี ปลานิลน้ำตื้นนะครับวันนี้ปลานิลน้ำตื้น ไม่ละเอ้ยเอ้ยสองตัวสองตัวไม่แล้ว เจอแล้ว ไม่ใช่มีตะกะมังนิลก็มี มาแล้ว นั่นนั่น เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ย ดินครับดิน ปลานิลน้ำตื้นครับวันนี้ เคียงหัวเข่าครับนกย่อเคียงหัวเข่ามัน น้ำเคียงเข่า มังกับปลานิลน้อยครับเก็บ
กระมัง
เก็บเก็บ
ไม่พลาด กระมังไม่พลาด
กลางเดินกับเชิงล้มนะครับ มีเสียงลม น่ะ นิลน้อยหนึ่งตัว กลางเดินครับลมแห้ง ที่กว้างลมแรง โอ้ดินแห้งกันนะเปลี่ยนนะ ว่าแต่ปลานิลใหญ่เว้ยดึกดักดึกดักเว้ย โอ้ยออกซ้ำตัวนี้ตั้งนะตะเพียนนะ มันอยู่ริมนั่นพอดี ได้เท่าละ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปลานิลปลานิลสีทองมาเลย สีทองเหลืองอลาม เยอะหน่อยเยอะหน่อย ตัวใหญ่อะตัวใหญ่อะ เอ้ย ปากแดงปากแดงเลยยายน้อยปากแดง ปลานิลปากแดงนะครับไม่ใช่ปลาหมอคางดำ ปากแดงเลยยายน้อยยอขาดขาด เอ้ยปักหยอเก่าหรอวะปลานิลเนี่ย